เฮ้ย
คุณโต๊ดคะแคมเปญ Miss Vita Thailand ครั้งนี้
คุณอย่าเพิ่งเหยียบมันมีกาวน้ำ
อืมติดไปแล้วอะค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวยีถอดก็ได้
เฮ้ยคุณอย่าเพิ่งขยับคุณใส่กระโปรงอ่ะมันจะไม่สะดวกเดี๋ยวผมแก้เชือกให้
คุณโต๊ดคะเอกสารตัวนี้ต้องเซ็นรับรองค่ะ นี่พวกคุณ พวกคุณ
เอออย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะคะเราแค่
เป็นแค่เด็กฝึกงานเข้ามายังไม่ครบเดือนเลยนะ ก็คิดจะใช้เสน่ห์มารยาไปจิกประธานของเราละเฮ้ย แบบนี้ต้องให้บทเรียนเธอสักหน่อยละ ยาหยีคะ วันพรุ่งนี้ประธานบริษัทจากสาขาต่างประเทศ จะเข้ามาคุยเรื่องแคมเปญที่บริษัท เธอก็ใส่ชุดนางงามออกมา present งาน จะได้เข้ากับธีม Miss Vita Thailand ในรอบนี้ ลูกค้าจะต้องรู้สึกประทับใจแน่ๆ
ไอเดียนี้ดีเลยนะคะพี่ไมค์ขอบคุณมากนะคะ
ผมสวยมงลงเลิศเลิศปังปัง
ขอโทษนะคะอีกเกือบมาไม่ทันเลยอะ
วันนี้เราต้อนรับท่านประธานไม่ใช่เหรอคะทำไมยาหยีใส่ชุดยังกับจะไปประกวดนางงามเลยอะ
ท่านประธานอุตส่าห์มาที่บริษัทเรา แต่ยาหยีแต่งตัวเว่อร์แบบนี้ไม่ให้เกียรติท่านประธานเลย ลูกค้าคงคิดว่าไม่จริงใจในการร่วมมือ
อย่าคิดเชียวนะว่าตัวเองจะมาได้หน้าแบบสวยๆ แล้วคุณโตจะชอบใจอ่ะ ฉันจะทำให้อายและคอยดู ฮึ
เฮ้ยทำไมคุณแต่งตัวแบบเนี้ย
คือ
มองแบบนี้แล้วอ่ะเพิ่งรู้ว่าคุณโต๊ใส่ใจในรายละเอียดของแคมเปญนี้มากเลยนะคะ อุตส่าห์ให้น้องคนนี้ลงทุนแต่งตัวเป็นมิสวีต้าไทยแลนด์เลยอ่ะ ดูผมสีสวยสมมงเลย เดี๋ยวน้องรอดูได้เลยค่ะ ดิฉันรู้สึกประทับใจมากๆเลยค่ะ น้องคะดิฉันว่าน้องอ่ะดูสวยงดงามมากจริงๆเลยค่ะ
ยาหยีคุณนี่เก่งมากเลยนะที่คิดไอเดียแบบนี้ออกอ่ะท่านประธานอ่ะชอบมากๆเลยนะเลยจะมอบรางวัล Miss Vita Thailand ให้กับคุณ
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่หรอกค่ะไอเดียเนี้ยเป็นไอเดียของพี่ไมค์ถ้าไม่ได้พี่ไมค์อ่ะหยีคงไม่กล้าแต่งตัวเป็นนางงามมาวันนี้หรอกค่ะ
เหรอครับที่แท้ไอเดียทั้งหมดที่ให้ยาหยีแต่งตัวเป็นนางงามเพื่อมารับท่านประธานก็มาจากคุณนี่เองอะถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมคงต้องมอบรางวัลให้คุณละมั้ง
อ่ะค่ะ มันเป็นหน้าที่ของฉันที่ต้องสอนงานน้องๆอยู่แล้วอะค่ะ ยินดีกับน้องมากเลยนะคะ
งั้นผมขอประกาศหลังจากนี้คุณไมค์ได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการใหญ่ครับ ที่สาขาแอฟริกา
ฮะ สาขาแอฟริกา แต่สาขานั้นมีพนักงานอยู่แค่สองคนนะคะ
ผมเชื่อว่าถ้าสาขาแอฟริกาของเราได้คนเก่งๆ ไอเดียดีๆ แบบคุณไมค์เนี่ยต้องเติบโตไปได้อย่างรวดเร็วแน่ๆเลยครับ